สวัสดีนักเทรดเดอร์นักลงทุนทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ Cryptueng นะครับกับรายการที่นะครับจะพาเพื่อนมาดูมุมมองนะครับในการวิเคราะห์นะครับ สำหรับตัวผมเองครับ Cryptueng แบ่งปันสาระความรู้บ้างทั้ง mindset เทคนิคนะครับแล้วก็พฤติกรรมกราฟนะครับ มาดูกันเลยนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สองพันยี่สิบสอง อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะเพื่อนนะครับ ก็ ดูหน่อยนะครับ ประมาณ คืออาทิตย์ที่แล้ว อันนี้ดูในบิ๊กก่อนนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเบรกตรงนี้นะครับผม ส่วนตัวผมก็มองว่าเออนะครับ ตรงเนี้ย จบสามแล้วแหละนะครับ ถ้าอิง swing low เดิมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ โซนแถวเนี้ยมัน มันทะลุมาหมดแล้วสำหรับโซนแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมมองมองตรงๆนะครับว่า มีสิทธิ์นะครับ พักขึ้นสี่แล้วก็ลงห้าทะลุ ทะลุโลเดิมตรงเนี้ย แล้วก็ทะลุ โลตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงนี้จะขึ้นก่อนนะครับ ช่วงนี้มองว่าขึ้นก่อนเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปดูดอลลาร์มานะครับ dxy มันก็ ปรับตัวลงนะครับ แต่มันก็จะมีขึ้นลงนะ มันไม่ใช่ลงมายาวๆเลยนะครับ มันก็จะซิกแซกลงมานะครับ แต่จังหวะขึ้นจังหวะลงเนี่ยนะครับ มันก็มีตามกราฟนะครับ แต่ที่ทางเขากำลังลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะได้เห็นนะครับ ขาขึ้นสี่ตรงเนี้ยนะครับ หากมีแรงสูง ขึ้นไปเงี้ยครับ เดี๋ยวขาห้าอาจจะเฟลก็ได้นะครับ ไม่ต่ำกว่าโลเดิม อันนี้เดี๋ยวค่อยมาสังเกตนะครับ อันนี้เราดูใหญ่ๆ เพื่อความสบายใจไว้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันดีนะครับ เวลาผมดู time frame ใหญ่เนี่ยนะครับ ผมรู้สึกมันสบายใจนะครับ มันมองง่ายนะครับ แล้วก็ สวิงอ่ะแทบไม่เยอะ แล้วก็ noise ก็ก็ไม่เยอะนะครับ โอกาสที่เราจะโดนหลอกไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดตั้งต้นที่ดีน่าจะเป็น time frame ใหญ่ก่อนก็คือ week เลยนะครับผม ที่ที่แล้วปิดเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยว follow เน้น buy แต่ว่าจังหวะย่อมันจะย่อลึกย่อน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอปิดลายน้ำก่อนนะครับ ลายตาตาลายนะนะครับ โอเคนะครับ ส่วนวันนี้มองยังไงเอ่ย โอเคนะครับ ถ้าอิงพฤติกรรมนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนับนับให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะนะครับ มันไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงนั่นแหละนะครับ อืม ห้าเนี่ยผมผมมองทะลุเลยนะ ผมมองว่าต่ำกว่าโลเดิมนี้นะครับ ส่วน สี่ เนี่ยเขาจะไปจบตรงไหนนะครับ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจะการันตีห้ายังไม่ได้นะครับ ผมต้องดูแรงขึ้นสี่ก่อนว่าเขาขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับ การบ่งบอกว่าเขาจะนะครับ มีแรงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเช็คสวิงตรงนี้ก่อน หนึ่งเจ็ดสี่ห้าจุดสามหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่สี่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่จุดห้าเจ็ด โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีสวิงตรงนี้อันหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ผมจะดูตรงนี้แหละว่าเขาชนะไหมนะครับ ถ้าชนะก็แสดงว่าแรงซื้อเริ่มกลับมานะครับผมเนาะ ซึ่งมีสิทธิ์จบสามตรงนี้แล้วแหละนะครับ มีสิทธิ์จบสามตรงนี้แล้ว เพราะว่าทั้งในโซนทั้งมีแท่งกับตัวนะครับ นะครับ Bullish Universal นะครับ ก็แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าทำลายได้นะนะเป้าหมายถัดไปที่สี่จะจบจริงๆ อันนี้ครั้งนี้เขาอาจจะขึ้นแค่ A อยู่ก็ได้นะครับ จังหวะย่อแล้วก็บายขึ้นไปนะครับ เพื่อจบสี่นะครับ ผมมองว่าตรงเนี้ยเขารออยู่นะครับ โซนแถวนี้เขารออยู่ แต่ช่วงช่วงช่วงของโซนอะไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะแต่ว่าตรงเนี้ยมีแรงขายที่เยอะมาก สังเกตยังไงนะครับนะครับ ให้ดูนะครับ แท่งใหญ่ๆยาวๆตรงนี้นะครับ เขามีพลังมากเลยนะ แล้วอีกแท่งก็ยังเป็นแดงนะเพื่อน ถ้าอีกแท่งเขียวเนี่ยก็ยังดูแบบไม่ค่อยแข็งแรง แต่ตอนเนี้ยนะครับ แท่งนี้ผมให้คะแนนเต็มสิบเลยนะครับ ว่า โซนเนี้ยแหละ น่าจะเอาขาสี่อยู่นะครับผม ก็อาจจะมีสิทธิ์จบ C ตรงนี้ อันนี้มองไกลๆก่อนนะเพื่อน เรามองไกลๆก่อน แล้วตรงเนี้ยนะครับ A เนี่ยจบหรือยังก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นอันนี้ผมดูรายวันนะครับผม หากไม่มีวอลุ่มเข้าเนี่ยนะครับ แท่งละวันเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่นะครับ ตอนนี้โฟกัสที่จุด A ก่อนว่าจะสูงแค่ไหน ปล่อยเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเราจะหาจังหวะย่อเล่นเนี่ย มันก็พอมีโอกาส พอมีโอกาส แต่ว่าอย่างวันก่อนอ่ะ ผมก็ให้แถวแถวด้านล่างเนาะ แถวแถวตรงนี้ มันก็มาไม่ถึงนะครับ <laughs> มันก็ลงมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใช่หรือเปล่า จำไม่ได้เดี๋ยว ต้องดูในนี้ อ๋อ โอเค ผมตั้งโซนนี้ไว้นะครับ แต่เขาก็มาไม่ถึงอ่ะนะครับ เขาก็ดีดตัวขึ้นไปเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นแค่แผนแผนหนึ่งที่ผมรอนะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้มีสิทธิ์จะจบสี่หรือยังเนี่ยนะครับ ขอขยับดูแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ตรงนี้มีสิทธิ์จะจบสี่แล้วนะครับ เขามี A B C เรียบร้อยนะครับ อืม นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ขาที่เขาขึ้นไปเนี่ย เขาทำห้านะครับ เขาขึ้นไปทำห้า เพื่อจบ A งงไหมเอ่ย ตอนนี้ A กำลังจะเกิด แต่ว่ายังไม่เกิดนะครับ <laughs> ขอดู action ตรง หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ก่อนนะครับ ว่าเสียบทะลุได้ไหม ถ้าทะลุได้เนี่ย เดี๋ยวเรามารอ buy ข้างล่างก็ได้ หรือจะ sell ลงมาก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพอรู้คร่าวๆด้วยซ้ำนะครับว่าจุด B จะอยู่ตรงไหน จุด B เดี๋ยวนะ นะครับ จุด B จะอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะพอทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆสำหรับตรงนี้อยากจะให้ buy ขึ้นไปไหมเนี่ย อันนี้แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่เลย แต่ผมมองว่ามันเสี่ยงนะครับ แถวตรงนี้มันมีแนวทั้งแนวต้านนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติดูสัก สี่ชั่วโมงมีโซนรอไหมนะครับ ก็มีอยู่นะครับ ประมาณโซนนี้ ซึ่งตอนนี้เข้าไปใช้ครั้งหนึ่งละนะครับ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเข้าไปใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามีแรงก็ไปต่อ สูงยิ่งสูงยิ่งดี แต่ว่าถ้ามันไม่มีแรงจบแล้ว จบรอบแล้ว เดี๋ยวเขาเทมาประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันสำหรับแผนรอบายตรงนี้ เราต้องรอ A จบนะครับผม อาทิตย์นี้เนี่ย วันนี้หากมันไม่เข้าแผนเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ต้องเล่นนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวันนะครับเหมือน อันนี้แหละสิ่งที่ผมเก่งขึ้นนะครับ เก่งขึ้นจริงนะเพื่อน ต้องรอให้ได้นะครับ รอให้ได้นะครับ แล้วก็หลังๆมาเนี่ย แรกๆเนี่ยผมผมรู้นะว่ามันจะไปไหนอะนะครับ โดยที่ว่าเราย่อยเข้าไป แต่ที่นี้นะครับ บางทีมันหลอก แล้วก็เราคาดไม่ถึงนะครับ แผนมันจะยิ่งยิ่งย่อยเข้าไปแผนที่เป็นไปได้มันจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบห้า นาทีเนี่ย ผมก็แค่ดูพฤติกรรมเฉยๆว่า เฮ้ย เอาจริงตอนนี้มันรอบมันถึงไหนแล้วนะครับ A จะอยู่ตรงนี้ B จะอยู่ตรงนี้ เอ้ย สองอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามตรงนี้ แล้วก็จบสี่เนี่ยแหละ ตอนนี้กำลังขึ้นไปห้า เพราะฉะนั้นนะครับ คือ คือเดี๋ยวผมให้ผมสังเกตก่อนนะครับว่า ตรงนี้มีแลบกันเล็กน้อยนะครับ อ่ะ หัวหนึ่งเนี่ยมีแลบกันเล็กน้อยละ กับหัวสี่นะครับ ตรงนี้ ถ้าตีก็มันทะลุถึงกันอ่ะ คือเหมือนทำลายกันไปนิดหน่อยละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ขาห้าอย่างน้อยๆเนี่ยครับ ถ้าให้ผมมองจริงๆอ่ะ ไม่น่าจะเกิน ถึงเกินก็เกินไม่เยอะนะครับ ถึงเกินก็เกินไม่เยอะ ไม่เยอะ แต่ แต่ถ้าเราดูเงี้ย มัน มันอีกไกลเนาะ มันอีกไกลนะครับ เพราะว่าขาสี่ไปห้าเขามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประกบด้วยนะนะครับ อืม วันนี้ถ้าใครจะเน้นเล่น buy เนี่ย เล่นได้นะครับ แต่ต้อง ต้องมีเน็ตเม้นด้วยนะนะครับ ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่า ห้า จะจบตรงไหน จะจบปลายนี้ไหม จะจบข้างล่างเป็น ห้า fail ไหม มันได้หมดไงเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเสี่ยงนะครับ มันเสี่ยง แต่ใครจะเล่นก็แล้วแต่ก็รอ รอจังหวะย่อนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะ แต่ถามผมนะ ผมไม่เล่นนะครับ ผมไม่เล่น ผมจะต้องรอให้มันจบ A ตรงนี้ก่อนนะครับ จบ A ตรงนี้ก่อนนะครับ รอเขามีพฤติกรรมที่แบบนะครับ เนี่ยตอนขึ้นไปเนี่ยนะครับ หัวสี่มันแบบชนะหัวสองเมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว follow sell ก็ยังไม่สาย นะ <laughs> ครับ อันนี้คือก็ต้องรู้นะครับว่า อ่า แต่ละหัวเขาจะจบประมาณไหนนะครับ ถ้าจบ A เนี่ยง่ายอยู่นะครับ เล่นง่ายๆแบบ soft ๆอ่ะ เดี๋ยวรอจังหวะสอง follow sell ตามก็ยังได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งไปวัดใจออกออเดอร์ก่อนนะครับ สิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยปลอดภัยที่สุดครับ คือการ follow เอา ขึ้นสักหัวชนะ อ่า swing low เดิมที่ทำไปทำ high ขึ้นไปเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงนะ แต่ว่าพยายามดูผมเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นผม ผมพยายามจะบอกว่าตรงไหนอันตรายนะครับ ตรงไหนเสี่ยง ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นอันนี้แหละแต่แบบแล้วแต่คนแต่ผมมาเทรดกราฟเพื่ออะไรนะครับ ผมมาเพื่อใช้ชีวิต ผมไม่ได้ว่ามีชีวิตเพื่อเทรดอย่างเดียวนะครับ เรา เรา เราโอเค เราเรียนรู้ เรา เราต้องจ้องมันทุกวัน แต่ว่า เฮ้ย วางแผนสัก ยี่สิบ นาที สิบห้า นาทีต่อวันเนี่ย มันก็ได้ความรู้แล้วนะ แต่ว่ารอ pending order ไว้ หรือว่าตั้ง alert ไว้ตรงนี้ ตั้งได้นะครับ ถ้าเข้าโซนนะครับ แล้วก็มาดูพฤติกรรมนะครับ เฮ้ย มันจะลงแล้วว่ะนะครับ ค่อยกด sell ก็ยังได้นะครับ sell ก็ถ้ามาหาจุด B เนี่ย ผมว่าได้เยอะอยู่นะครับ เนี่ยก็ประมาณ สามพัน จุดนะครับ แต่ว่าเรา เราจะลองยืน ยืนสักพันจุดแล้วก็ออก เนี่ยก็ยังไม่สายเลยนะครับ ก็ยังปลอดภัยด้วยซ้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าวัดได้ สามพัน จุดจะออก สามพัน จุดนั้นเพื่อนนะครับ เราต้องออกก่อนทุกคน ออกก่อนชาวบ้าน อันนี้คือจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ส่วนออกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แนะนำออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ run ต่อเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้ หากใครจะ run ไป สามพัน จุดนะครับ เพราะฉะนั้นแผนมีอยู่ว่านะครับ ทั้งอาทิตย์นะครับ ทั้งอาทิตย์นะครับ ทั้งอาทิตย์ อ่ะ กลับมาก่อนเดี๋ยวสรุปให้นะครับ ทั้งอาทิตย์เนี่ยนะครับ ผมจะเน้นนะครับ เน้น buy โดยการที่รอเขาย่อนะครับ ย่อก็คือเนี่ยแหละ <coughs> นะครับ จบหัว A ปุ๊บนะครับ รอ B ปุ๊บ buy ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะเล่นสั้นนะครับ จะ buy จุดที่ที่หัว ห้า A เนี่ยเขาจะจบเนี่ยไม่แนะนำนะครับ ส่วนใครจะรอ sell ลงมาหากจบ A แล้ว sell ลงมา B อันนี้แนะนำกว่านะครับ แต่ว่านะครับ ก็ยังมีความเสี่ยง แต่ว่ามันมันผมวัดเมื่อกี้ระยะมัน สามพัน จุดอ่ะ หากเราเก็บสักพันจุดอ่ะ มันก็มองว่าไม่เสี่ยงนะครับผม โอเคนะ แบบนี้นะครับนะครับ ได้กำไรกี่จุด แปดเก้าร้อย จุดผม ความจริง หกถึงเจ็ดร้อย จุด แปดร้อย จุดเนี่ยผมเก็บแล้วนะ เก็บแล้วก็ปล่อยสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง run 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 เพื่อเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วแผนเรามันก็ใช้ได้นะครับ มันจะได้รู้ด้วยนะครับ โอเคนะนะครับ แล้วก็หาก A ลงลงมา B แล้วเนี่ยจะรอ buy ขึ้นไปเพื่อจบ C ข้างบนครับ อันนี้ก็เป็นแค่หัว สี่ นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ จะลงมาอีกหัวหนึ่งเป็นหัว ห้า เลยนะครับ ซึ่งข้างล่างเลยนะ แต่อันนี้ยังอีกไกลนะ เดี๋ยวเราโฟกัสแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ขึ้น A ลง B ไป C สำหรับหัว สี่ ตรงนี้นะครับ ผมใช้เวลานะ ตรงนี้นะครับ แทงละวัน โอเคครับ วันนี้ผมรู้ว่ามันจะขึ้นก็จริง แต่ว่าผมไม่ทราบว่า ห้า จะจบตรงไหน จะจะเท่ากับ สามไหม หัว สามไหมนะครับ หรือว่าจะจะไปจบต่ำกว่า สาม นิดนึงไหม อันนี้นะครับ ไม่ทราบได้ ไม่ทราบได้ เพราะฉะนั้นการกด buy เป็นการเสี่ยงนะครับ เงินทุนเราเราเราอย่าไปประมาทนะครับ ผมผมผ่านมาหมดละ <laughs> ก็เลยมาเล่านะ แต่แต่ตอนที่ผมเรียนศึกษาอยู่พกกราฟอยู่นะครับ อาจารย์ก็บอกอย่างนี้แหละ แต่เราไม่เชื่อไง เราก็อยากลองไงนะครับ คือสุดท้ายแล้ว เออ เทคนิคมันก็ส่วนหนึ่งนะครับ <laughs> สุดท้ายแล้วเป็นการรักษาสภาพใจมากกว่า ประคองใจเรามากกว่านะครับ ยิ่งเพื่อนๆอยากรวยเร็วเนี่ย ได้ถามว่าได้จริง มันก็ก็มีจังหวะที่เราได้นะครับ แต่ว่านะครับ จังหวะที่เราเสียแบบเสียไม้เดียวหมดเลยเงี้ย ต้องถามก่อนว่าใจคุณได้ไหมนะครับ เวลาคุณคุณขึ้นลิฟต์ไปอ่ะนะเวลาตกมันเจ็บนะครับ เพราะนั้นนะครับ ค่อยๆก้าวไปทีละบันไดทีละขั้น มันก็ยังไม่สายนะ ตลาดผมว่าอยู่กับเนี่ยจนผมผมตายนั่นแหละนะครับ ผมว่าก็ยังอยู่นะครับ ในวงการของการซื้อถูกขายแพงในการเทรดพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เอาแน่นๆก่อนทั้งเทคนิคและก็สภาพวิธีคิดแล้วก็สภาพจิตใจนะ โอเคนะนะครับสำหรับแผนทองคำผมมองอย่างนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วน บี ที ซี เนี่ยยังยึดแผนเดิมนะครับ คือตอนนี้เขาลงมาสามละนะครับ เขาลงมาสามละ ถ้าถอยสักเป็นหนึ่งชั่วโมงเนี่ย <coughs> วันก่อนอาทิตย์ก่อนอ่ะเอ้ยสักวันเสาร์หรือเปล่าหรือว่าวันอาทิตย์อ่ะวันไหนก็ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้หรือว่าเมื่อวานไม่รู้นะ ผมก็ให้รอบายขึ้นไปแถวตรงนี้เพราะว่า <coughs> ตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงนี้เทรนใหญ่นะครับ หน้า sell วันก่อนที่ผมเล่นก็คือเทรนย่อยนะครับตรงเนี้ย เขากำลังถ้าจบห้าปุ๊บเขาดีดนะดีดก็คือ ตอนนี้ถามว่าเข้าโซนหรือยังเข้าแล้วแต่เขาจบแค่สามไงนะครับ ต้องให้เขาทำสี่ สี่ก็ต้องดูว่ามีแรงเยอะไหมนะครับ ก็ไม่ต้องรีบ รอจบห้าปุ๊บจบหัวห้าตรงนี้ นะครับเดี๋ยวดีดแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นแผนรออยู่นะครับอาจจะเป็นวันสองวันไม่ต้องรีบนะครับเหมือนเหมือนกันเลยแต่ว่า ไอ้ บี ที ซี เนี่ยมันมีสิทธิ์ได้ของเพราะว่ามันใกล้จุดที่ผมอ่ามองแล้วแหละว่าเฮ้ย แผนที่หนึ่งบายประมาณนี้สองหนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์กลมๆเนาะแล้วก็แผนสอง สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็กลมๆไปนะครับ เดี๋ยวหัวสี่ตรงเนี้ยจะขึ้นห้านะครับ แล้วค่อยเทอีกทีเพราะว่าตรงเนี้ยมีโซนโซนอยู่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะทะลุไหมแต่ว่าถ้าสมมติรอบายขึ้นไปมันเก็บได้ประมาณ สามพัน กว่าจุดเนี่ยแหละครับก็เป็นสิ่งที่เราก็ควรรอให้ได้นะครับโอเคนะแผน บี ที ซี ยัง <coughs> ยังยึดเหมือนเดิมนะครับสำหรับสายเทรดเดอร์นะครับ <coughs> วันนี้มันไม่เข้ามันไม่เข้าแผนก็ไม่ต้องเล่นนะครับหรือว่าใคร <coughs> อยากจะไปหาคู่อื่นเนี่ยนี่ผมยังไม่ได้โฟกัส ตัวอื่นมากเท่าไหร่นะครับมันจะมีแค่การนับเล่นๆฝึกนับเว็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ผมยัง ยังขอโฟกัสแค่ บี ที ซี กับทองคำก่อนเพื่อ <coughs> เพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวผมเองนะครับมันมีความ ซึมซับกับพฤติกรรมเขานะครับว่า ตรงเนี้ยนะครับพฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้แผนแบบนี้มันใช้ได้ไหมเพราะนั้น พวกเนี้ยมันเป็นช่วงฝึกนะครับการที่เรารับรู้ หรือว่าดูพวกมันบ่อยๆเนี่ย <coughs> มันจะทำให้ผมเก่งแล้วก็หน้างานผมจริงๆอ่ะผมก็จะต้องเลือกเทรดทองคำอยู่แล้วนะครับส่วน บี ที ซี เนี่ยเอามาเป็นของแถมเฉยๆนะครับผมเอามาวัดฝีมือวัดความรู้เฉยๆนะครับไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับผม ก็สิบเจ็ดกว่านาทีแล้วสำหรับวันนี้นะครับแผนสำหรับ บี ที ซี และทองคำเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ผมให้เพื่อนๆดูตรงเนี้ย ปิดท้ายก็คือที่ผม <coughs> เล่าช่วง ต้นๆคลิปนะครับว่าตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย เขานะครับ เกิดไดแล้วนะเกิดไดใน day แล้วนะครับเขามีสิทธิ์ร่วงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถึงข้างล่างประมาณ หนึ่งร้อยเอ็ด ได้ดังนั้นเนี่ย ช่วงตรงนี้แหละที่เขาจะทำให้ ทองหรือ บี ที ซี นะครับไปหัวสี่แล้วเท เทอีกทีก็คือจังหวะนี้นะครับมันคือ เอ บี ซี นะ เพื่อนๆมันคือ เอ บี ซี นะครับ B ไปไกลไม่ไม่ไกลไม่รู้เดี๋ยวดูอีกทีแต่นะครับ ถ้าไปไม่ไกล A ลงต่ำเงี้ยนะครับไปไม่ไกลปุ๊บเดี๋ยว C เทเทลงมาลึกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เตรียมตัวยิ้มแต่ใช้เวลานะครับบอกเลยอันนี้เป็นแท่งละวันนะครับผมก็มองสัก สองสาม เดือนนะครับเหมือนนะครับจังหวะที่ B กับ C เขาจะเทอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้อันนี้เอาให้มองคร่าวๆนะครับ เอาให้มองคร่าวๆแล้วกันโอเคนะอันนี้เป็น dxy สำหรับเงินดอลลาร์นะครับผมโอเคนะครับสุดท้ายขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับ พยายามนะครับ ดูดูผมก่อนก็ได้นะครับในในแนวคิดแล้วก็วิธีการนะครับส่วน ใครที่อยาก ฝึกนะครับฝึกตั้งแต่โปรแกรมเลยอ่ะผมว่ามันในในใน YouTube ก็มีเยอะนะครับผมแล้วก็ใครอยากให้ผมลองทำ วิธี <laughs> อ่าใช้นะครับเครื่องมือของ TradingView เดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมมีปัญหาตรงที่ <coughs> วิธีใช้โอเคอยู่นะเพราะว่ามันใช้ตัว TradingView เขาอัดวิดีโอได้หนึ่งเอ้ยยี่สิบนาทีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันถ้าผมว่างผมจะมา ให้ให้พี่ๆหรือว่าน้องๆนะครับมือใหม่นะครับได้ ได้มาเรียนรู้ร่วมกันในในแนวที่แบบเริ่มต้นเนาะ โอเคครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีพลังนะครับ มีสติมีพลังนำพาชีวิตเราเจริญขึ้นไปครับผม Cryptueng สวัสดีครับ